ก็ดูเดือดเลยนะครับสำหรับการปราศัยของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับ ก็ทำให้เรานั้นมองภาพออกในเรื่องของอำนาจ คนที่หวงอำนาจนะครับ คนพยายามที่จะใช้อำนาจเหนืออยู่ประชาชนนะครับ จากนี้ก็เป็นอาจารย์ปิยบุตรนะครับ ในช่วงเวลา 20:40 นาทีจากนี้นะครับ และสุดท้ายน่าจะเป็นคุณพิธาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศไทยทุกท่านครับ พี่น้องทุกท่านครับ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา มีบุคคล 9 คนกระทำการในชื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แล้วเขาก็ออกมาอ่านเอกสารแผ่นหนึ่งหลายๆแผ่นในชื่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สั่งยุบพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลที่มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คนในเวลานั้น พรรคก้าวไกลที่มีพี่น้องประชาชนเลือกมาในการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 66 ถึง 14.4 ล้านเสียง สส 151 คนเป็นพรรคอันดับที่ 1 ของประเทศไทย เท่านั้นไม่พอ เขายังเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลอีก 10 ปี หนึ่งในนั้นมีพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พวกท่านใฝ่ฝันอยากให้เขาเป็นนายกรอบนี้ หนึ่งในนั้นมีปฏิพัฒน์สันติพาดาสสที่พี่น้องเลือกเขาไปให้เขาได้ไปเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร หนึ่งในนั้นมีชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านที่อภิปรายในสภาได้อย่างแหลมคม หนึ่งในนั้นมีอมรัตน์โชคประมิตรกุลนักสู้เพื่อประชาธิปไตยของพี่น้องอยู่ด้วย ทุกท่านครับ ผมเองก็อยู่ในชะตากรรมแบบนี้เช่นเดียวกัน พร้อมๆกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ พร้อมๆกับคุณช่อพันนิกาวานิช เรียกได้ว่าเป็นเหยื่อรุ่นพี่ โดนมาตอนปี 63 21 กุมภา 63 ยุบพรรคอนาคตใหม่ แล้วก็เพิกถอนสิทธิ์พวกผม 10 ปี แต่ทุกท่านครับ แม้ว่าวันนี้ธนาธร พรรณิกา ผมจะไม่สามารถเป็นสสดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆได้ แม้ว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แม้ว่าปฏิพัฒน์สันติพาดา ชัยธวัฒน์ตุลาธน อมรัตน์โชคประมิตรกุล จะไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆได้ แต่ช่างมันปะไรครับ นั่นมันเรื่องเล็กน้อย เรื่องจิ๊บจิ๊บ เรื่องสิวสิว เพราะวันนี้พวกเราทุกคนมาที่นี่มารับตำแหน่งใหม่ ตำแหน่งอันทรงเกียรติ นั่นก็คือผู้ช่วยหาเสียงให้พรรคประชาชนครับ เวลาเป็นผู้ช่วยหาเสียงนี่มันโก้จะตาย ไปได้ทั่วประเทศ มีเลือกตั้งเมื่อไหร่ให้พรรคประชาชนเขาตั้งเราขึ้นมามึดเราก็ไปหาเสียง แล้วก็มีโอกาสเจอพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยๆ แทนที่จะต้องอดตาหลับขับตานอนตั้งนาฬิกาดูเวลาเปิดโทรทัศน์เปิด YouTube เปิด iPad แท็บเล็ตต่างๆดูว่าเอ๊ะคนนี้จะพูดในสภาเมื่อไหร่ ไม่ต้องแล้วครับ เดี๋ยวท่านก็จะเจอพิธามาหาท่านบ่อยๆ เพราะเขาเป็นผู้ช่วยหาเสียง เดี๋ยวท่านก็จะเจอชัยธวัฒน์เจอพันนิกาเจอธนาธรเจอผมเจออมรัตน์เจอปฏิพัฒน์บ่อยๆครับ อย่างนี้มันดีกว่าไหมครับพี่น้อง เอาละ ได้ตำแหน่งใหม่อันทรงเกียรติแบบนี้ ต้องทำงานให้คุ้มค่าแรงหน่อย เพราะกกต.เขาบอกเอาไว้ว่าผู้ช่วยหาเสียงนี่มีค่าแรงขั้นต่ำอยู่นะครับ ต้องทำให้คุ้มค่าแรงหน่อยครับ มาทำหน้าที่อะไรครับ ก็มาหาเสียงสิครับ หาเสียงให้ใคร หาเสียงให้กับโฟกณัฐชนนชนะบูรณาศักดิ์ผู้สมัครสสพิษณุโลกเขต1ของพรรคประชาชนครับ พี่น้องครับ ก่อนจะไปหาเสียงเนี่ยบังเอิญอาชีพก่อนที่ผมจะมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยนะ ผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่หลายปี สอนอยู่คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์อยู่หลายปีโฟกเขาก็บอกเขาเคยติดตามดูการบรรยายของผมผ่าน YouTube อะไรต่างๆอยู่ ดังนั้นมาครั้งนี้ก็ขอใช้ความรู้ทางวิชาการ บรรยายสั้นๆ ไปกินเวลาไม่นานให้ท่านพี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลกได้ฟังกันสักนิดหน่อยครับ พี่น้องครับ แผ่นดินขวานทองของไทยเราเนี่ยที่เป็นรูปขวานทองมีหลายภาคหลายจังหวัดเนี่ยนะครับเราเรียกรวมกันว่าอะไรครับ เราเรียกกันว่าประเทศใช่ไหมครับ ประเทศประเทศหนึ่งนะครับมีกี่จังหวัดก็ว่าไปมีประชากรกี่คนก็ว่าไป ภาษาอังกฤษประเทศเขาเรียกอะไร country แต่ในวิชารัฐศาสตร์การเมืองการปกครองเนี่ยเขาจะเรียกมันว่ารัฐครับ รัฐหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า state ครับ ทีนี้รัฐเนี่ยมันเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมารัฐมันเป็นนิติบุคคลมันไม่ใช่บุคคลจริงๆมันไม่มีตาไม่มีหูไม่มีจมูกไม่มีปากแล้วมันจะกระทำการแสดงออกได้อย่างไรมันก็ต้องผ่านพวกคนเนี่ยแหละคนต่างๆเข้าไปใช้อำนาจรัฐ ทีนี้คนต่างๆเข้าไปใช้อำนาจรัฐใช้เพื่ออะไรล่ะครับ ก็ใช้เพื่อใช้อำนาจรัฐบำบัดทุกข์บำรุงสุขจัดทำบริการสาธารณะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเท่าเทียมกันเสมอหน้ากันให้พี่น้องอยู่ดีกินดีให้พี่น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นให้พี่น้องมีปากท้องที่ดีขึ้นมีการศึกษาที่ดีขึ้น นี่ก็คือภารกิจของรัฐทำหน้าที่ป้องกันประเทศไม่ให้อริราชศัตรูมารุกรานต่างๆนี่ก็ภารกิจของรัฐ ดังนั้นภารกิจของรัฐเนี่ยมันต้องทำเรื่องส่วนรวม ทำเรื่องส่วนรวมคืออะไรคือเป็นประโยชน์ต่อคนทุกคนเป็นประโยชน์ของมหาชนคนไทยทั้งประเทศ ไม่ใช่ทำประโยชน์ให้ใครคนใดคนหนึ่งหรือครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง นี่คือรัฐครับรัฐแบบสมัยใหม่เป็นแบบนี้ ดังนั้นครับแล้วไอ้ตัวแทนผู้ปกครองรัฐที่จะเข้ามาใช้อำนาจรัฐจะมาจากไหนล่ะ ประชาธิปไตยก็บอกว่าคนมากมายไพศาลถ้าอย่างนี้ก็มาช่วยกันกากบาทเลือกผู้แทนเข้าไปแล้วกัน แล้วประเทศไทยเราเป็นระบบรัฐสภาแล้วก็ให้ผู้แทนไปยกมือหานายกรัฐมนตรีไปตั้งรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลต่อมา ถามว่านายกรัฐมนตรีก็ดีรัฐมนตรีก็ดีสสก็ดีเขาทำในนามนายกนางขอหรือครับ ไม่ใช่ อำนาจที่เขาใช้ทั้งหมดไม่ใช่อำนาจของนายกนางขอแต่เป็นอำนาจของประชาชนทุกคนที่มอบอาณัติสวรรค์ให้เขาไปบริหารราชการแผ่นดินให้เขาไปตรากฎหมาย อำนาจเหล่านี้ประชาชนมอบมาให้คนใดคนหนึ่งคณะใดคณะหนึ่งก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ใช่ให้อำนาจไปแก่ใครคนใดคนหนึ่งคณะใดคณะหนึ่งแล้วไปใช้ให้พวกพ้องของตัวเองให้ครอบครัวของตัวเอง ในสมัยโบราณกาลหลายพันปีที่แล้วมันเป็นรัฐแบบเก่าๆรุ่นโบราณ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า patrimonial state แปลภาษาไทยเข้าใจง่ายๆคือรัฐสมบัติ มองว่ารัฐเป็นสมบัติส่วนบุคคล ของคนใดคนหนึ่งครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง เมื่อเขาจากไปก็ยกรัฐรัฐนี้ให้กับลูกหลานของตัวเองจัดการต่อ ถามว่าพวกเราถ้าเกิดมีรัฐสมัยนี้ในยุคปัจจุบันพวกเราพอใจไหม อยู่ดีๆเฮ้ยรัฐนี้อำนาจรัฐไปอยู่กับคนคนหนึ่งเองจะเปลี่ยนคนแล้วเองยกให้กับลูกหลานตัวเองเลยได้เหรอ แล้วอย่างนี้พี่น้องตาสีตาสายายมียายมาลูกเด็กเล็กแดงที่กำลังเติบโตขึ้นมาเขาอยากมาดูแลบ้านเกิดเมืองนอนของเขาบ้างเอ๊ะอย่างนี้มันเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนครอบครัวไม่ได้นี่ทำยังไงล่ะ ดังนั้นรัฐสมัยใหม่เขาจึงบอกว่าไอ้แบบนี้ประเภทมองรัฐมองอำนาจรัฐเป็นมรดกตกทอดพ่อยกให้ลูกพ่อยกให้ลูกลูกยกให้หลานให้เหลนให้หลนอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าคุณจะใช้อำนาจรัฐต้องมาจากการเลือกตั้งและถ้าคุณจะใช้อำนาจรัฐอำนาจรัฐต้องไม่ส่งมอบผ่านทางสายเลือดสายโลหิตเป็นลำดับชั้นๆไปแบบนี้ไม่ได้ ประเภท การเมืองอยู่ดีๆเขาทำกันมา มีพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมก่อร่างสร้างพรรค แล้วอยู่ดีๆก็มีคนคนหนึ่งเหาะเหินมาแล้วก็บอกว่าชักพรรคนี้มันเป็นของฉันเพราะบังเอิญว่าเจ้าของพรรคยกให้แบบนี้คือการเมืองแบบเดิม การเมืองแบบใหม่พี่น้องลองเปรียบเทียบสิครับพรรคอนาคตใหม่โดนยุบมาเป็นพรรคก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีดองกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไหม สายเลือดเดียวกันไหมธนาธรนั่นแซ่จึงพิธานี่แซ่ลิ้ม คนละตระกูล เด็กๆโตมาก็ไม่ได้รู้จักกันมารู้จักกันตอนตั้งพรรคอนาคตใหม่นี่แหละ และวันนี้พรรคก้าวไกลเขาถูกยุบถามว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยเขามาจากตระกูลเดียวกันไหม ไม่ใช่ นี่แหละครับพรรคการเมืองแบบสมัยใหม่ที่เราต้องการคือแบบนี้ คือพรรคการเมืองที่เปิดโอกาสให้คนทุกๆคนได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นเจ้าของพรรคและมาตัดสินใจร่วมกัน ถ้าพรรคแบบนี้ดำรงอยู่ได้กำเนิดได้สืบเนื่องต่อไปมีอายุยาวๆมันก็จะเป็นวัฒนธรรมการเมืองแบบใหม่ เป็นสถาบันทางการเมืองที่เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะสถานะเศรษฐกิจสังคมแบบใดมีการศึกษาแบบใดต่างก็มีโอกาสเข้ามาเป็นเจ้าของพรรคเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเข้ามาเป็นผู้สมัครสสของพรรคมาเป็นสสมาเป็นรัฐมนตรีได้โดยพิสูจน์จากความรู้ความสามารถ ไม่จำเป็นต้องมาดู ว่าคนนี้นามสกุลอะไร คนนี้พ่อเป็นนักการเมืองมาก่อนหรือเปล่าคนนี้แม่เป็นนักการเมืองมาก่อนหรือเปล่าไม่จำเป็นอีกต่อไป ไม่ใช่อยู่ดีๆไม่เคยอยู่ในแวดวงการเมืองคนอื่นทำกันแทบตายสุดท้ายก็เป็นบ่าวเพราะอยู่ดีๆก็จะมีคนที่มีนามสกุลเดียวกันโผล่มาเป็นหัวหน้าพรรคไม่มีที่นี่ พี่น้องครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ธนาธรที่ผมและชัยธวัฒน์ขบคิดกันว่าเราจะตั้งพรรคแบบใหม่แบบนี้ เพื่อเป็นพื้นที่ให้กับคนทุกหมู่เหล่าในการเข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมือง พี่น้องครับการเมืองแบบสมัยใหม่ไม่ต้องการให้ตระกูลใดตระกูลหนึ่งผูกขาดอยู่ร่ำไป ไม่ต้องการให้ตระกูลใดตระกูลหนึ่งส่งมอบอำนาจรัฐหรือพรรคการเมืองให้กับคนในครอบครัวตัวเองอีกต่อไป ของผมนี่ยิ่งสบายใจเข้าไปใหญ่เพราะมีแต่ภรรยาแต่ไม่มีลูก ดังนั้นทุกคนครับเราอยากเห็นการเมืองแบบนี้หรือไม่ ถ้าอยากเห็นการเมืองแบบนี้ให้ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยต่อไป ต้องช่วยกันสนับสนุนพรรคประชาชน ต้องสนับสนุนพรรคประชาชนพรรคประชาชนที่เป็นรุ่นที่3ต่อเนื่องจากอนาคตใหม่มาก้าวไกลวันนี้คือประชาชน พี่น้องครับ หลายปีดีดักผ่านพ้นไป ตั้งแต่สมัยผมเป็นวัยรุ่นเลือกตั้งกี่ทีมันก็วนๆอยู่แบบเดิม วันนี้เข้าสู่วัยกลางคนอีกไม่กี่ปีก็เข้าสู่วัยเกษียณ การเมืองไทยมันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเลยครับ การเมืองประเภทว่าเป็นตระกูลการเมืองสืบทอดทางสายเลือดกัน การเมืองประเภทว่าอยากจะลงเลือกตั้งก็ขนทรัพยากรกันมาอยากได้ตำแหน่งก็ขนทรัพยากรกันมาแล้วก็ตีค่าหัวพี่น้องประชาชนเป็นแบงค์สีแดงแบงค์สีม่วงแบงค์สีเทาแบบนี้เหรอครับ การเมืองแบบที่อยากจะชนะกันขึ้นมาก็ไม่ต้องเข้าหาประชาชนแต่เดี๋ยวมีหัวคะแนนไปเดินให้แบบนี้เหรอครับ เราอยากเห็นการเมืองแบบนี้อีกไหม เราอยากเห็นการเมืองแบบประเภทพูดอย่างทำอย่างตอนหาเสียงพูดอย่างดีถึงเวลาทำอะไรก็ได้ขอให้มีอำนาจรัฐไว้ก่อน เราอยากเห็นการเมืองแบบนี้เหรอครับที่สารภาพกันตรงไปตรงมาว่าต้องเป็นรัฐบาลตลอดกาล โดยไม่คิดถึงอุดมการณ์ความคิดใดๆเลย เราอยากเห็นนักการเมืองแบบนี้เหรอครับที่ลงเลือกตั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ตั้งใจจะเป็นรัฐบาลเพราะว่าต้องการจองกระทรวงไว้กี่กระทรวงถึงเวลาได้ทุนทรัพย์กลับไปก็เอามาลงเลือกตั้งใหม่ เราอยากเห็นนักการเมืองที่มองอำนาจรัฐเป็นสัมปทานทางการเมืองเลยครับเข้าไปเป็นครั้งครั้งเก็บเสร็จปุ๊บเอาไปลงทุนต่อลงทุนเสร็จเข้ามาเก็บใหม่แล้วไปลงทุนต่อวนไปวนมาแบบนี้ เราอยากเห็นการเมืองแบบนี้เหรอครับที่วันก่อนอยู่ข้างกันนู้น แล้วอยู่ดีๆก็ย้ายมาข้างกันนี้เพราะข้างกันนี้มีโอกาสเป็นรัฐบาลอย่างนั้นเหรอครับ เราอยากเห็นนักการเมืองที่ย้ายพรรคทุกครั้งเวลามีการเลือกตั้งเพราะกำลังสแกนอยู่ว่าพรรคไหนมีโอกาสเป็นรัฐบาลเข้ามันเลยเราอยากเห็นการเมืองแบบนี้หรือครับ ถ้าพี่น้องไม่อยากเห็นการเมืองเหล่านี้ขอแรงพี่น้องช่วยกันสนับสนุนพรรคประชาชน เพราะเขาตั้งใจเดินหน้าสืบทอดอุดมการณ์เจตนารมณ์วิธีแนวทางการทำงานแบบที่อนาคตใหม่และก้าวไกลทำมา พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันอาทิตย์ที่15กันยายนนี้ เป็นวันสำคัญ เป็นวันสำคัญที่ต้องขอรบกวนเวลาพลังงานของพี่น้องประชาชน ถ้ามีลูกหลานช่วยกันตามกลับมาเลือกถ้ามีพ่อแม่จูงมือให้เขาไปเลือกกัน ยังมีเวลาโทรศัพท์ตามกันมาทันครับ วันอาทิตย์ที่สำคัญนี้เริ่มมีการรณรงค์กันบอกว่าอย่าเลือกเบอร์หนึ่งอย่าเลือกพรรคประชาชนเลยเพราะเขาเป็นฝ่ายค้าน ถ้าเป็น